บ้างเห็นลุงไหมเนี่ย
เห็นไหมเห็นไอ้เฮียนี่นั่งนี่ไหม
มันดูที่นะพูดถึงไอ้เฮียคนนี้โอ้โห
เออ
ไปว่าเขาอย่างนี้เนี่ย
นะ
ใครรู้จักไหมใคร
เรียกไอ้เฮียคนนี้
ใครนี่ใคร
มึงพูดว่านั่งกับไอ้เฮียคนนี้มึงไปว่าเขานะ
แล้วมันเฮี้ยจริงหรือเปล่า
พี่เขาว่าพี่เฮียนะ
ฮะ
เอาไปเลยนะเนี่ย
ใครว่า
ไอ้นี่ปากหมอไอ้เฮียนั่งคนนี้
คุณว่าเองนะเมื่อ
อืม
มึงพูดเลยนะไอ้ควายไอ้หน้าด้าน
กี้คุณพูดว่าอะไร อ่ะไปด่าเขาทำไมหน้าด้าน
ไอ้นี่ใคร
คนเขารู้จักกับบ้านนี้เขามานั่งอย่างนี้เพราะว่าเขาจะมาคุยอะไรด้วย
พูดอะไรเกรงใจเขามั้ง
รัตนา
ก็ว่ายังไงวะ
ใคร
ก็ใครล่ะกูไม่รู้จักนะ
เอาเมื่อกี้ด่าทำไม
โอ้โหพี่หนูด่าพี่เหรอ
อืม
มีแต่ไอ้คนนี้แหละ
ด่าว่าอะไร
ไอ้ปากหมาไม่เลอะเลือนหุ่นชาวบ้านน่ะ
พูดอะไรเกรงใจไอ้สัตว์นี่มั้ง
โหนั่นไหมเขาพูดถึงพี่ไอ้สัตว์เลย
ไหนแล้วอาจารย์ไหนแล้ว
เฮ้ยมาดิ
เย็ดเนี่ย
รัตนารัตนา
เกรงใจไอ้เฮียนี่เขาบ้าง
โอ้โหดูสิพี่
เอ๊ะ
เรียกพี่ไอ้เฮียน่ะ ปากหมา
เขาว่าเฮีย
แล้วจริงหรือเปล่า
เขาเรียกเฮีย
ไอ้เฮียเลยอะไม่ได้เฮียเลยนะ
เออไม่ใช่เฮียเขาเรียกเฮีย
ไม่ถูกต้องหรอก
เอาฟังใหม่ดิ
เอาเกรงใจไอ้สัตว์นี่เขามั่ง
นั่นเห็นไหมนั่นมึงพูดแต่ละคำเนี่ย
เขาว่าอะไร
ไอ้สัตว์น่ะ
ไอ้สัตว์ไหน
ก็มึงพูดนะไอ้ควาย
รัตนาใครรู้ไหม
อย่ามาเรียกนะไม่รู้
ลุ
ลุง
งที่เขาดูแลประเทศอยู่เนี่ย
จ้ะ
ลุงอะไรล่ะ
ไม่รู้จักชื่อเขาเลย
ลุงตุ๊ดตัว
อ๋อลุงตุ๊ตู่
เรียกเขาดิ
เขาแต่งชื่อพี่หนูนะ
อืม
ผัวใหม่คุณใช่ไหม
ไอ้เฮีย
ด่าลุงทำไม
ด่ามึงนั่นแหละจะบอกให้พี่โนดใช้ชีวิตจริง
รัตนายอมรับมา
คุณเอากันแล้วใช่ไหม
โอ้ยดูปากไอ้ปากหมา ไอ้ปากควาย พี่โนดมาพอดีเลยโอเคแล้ว
โอเค
อยู่มานานแล้วพอหมูก็แพงไก่ก็แพงไข่ก็แพง
เย็ดแม่
โอ้ยด่าได้เขาได้ไงล่ะพี่
ด่าว่าไง
พระจะทำโทษนะพระจะทำโทษมึงอย่างหนักพอ8 ปีแล้ว
ออกไป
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 ไอ้นี่มันสอน ปากไอ้นี่พระจะทำโทษกันอย่างหนักพระจะทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนักออกไป
ออกไป
ออกไป
คุณนะออกไป
ไอ้เฮียนี่ออกไป